ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้อที่ว่าวันนี้ดวงการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะคุณจะมีโชคลาภไหมอ่ะคุณจะมีเงินเข้าไหมนะคะเรามาดูกันดีกว่าจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามนะคะให้เพื่อนๆเลือกกองที่รู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดหรือว่าเอาเป็นตัวเลขก็ได้นะคะเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยสำหรับกองที่หนึ่ง อุ๊ยดีใจด้วยนะคะการเงินเข้าคุณแน่นอนนะคะวันนี้คุณมีโชคจากการเงินแต่มันจะช้าหน่อยมันจะเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะแต่มันเป็นเงินที่มั่นคงแหละใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเงินจากที่รอมานานแล้วเงินจากลูกหนี้ที่ติดหรือเงินที่ใครติดหนี้คุณไว้หรือเงินถ้าสมมุติว่าจะเสี่ยงโชคนะคะก็เสี่ยงได้แต่มันอาจจะมาช้าเนาะทยอยทยอยมานะคะอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเพลาๆลงบ้างนะ อ่างดนะคะงดเสี่ยงได้งดแต่ถ้าคุณอยากลองเสี่ยงดูก็เล่นๆขำๆเนาะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมันมีเรื่องไม่สบายจิตไม่สบายใจนะคะทำให้คุณเครียดคุณอาจจะไม่ได้เอ่อไม่ได้มีความแบบ สนใจในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่หรือจะมีเรื่องให้คุณเสียเงินอะยังไงก็เซฟค่าใช้จ่ายดีๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เงินของคุณเนี่ยมีเข้ามาแน่นอนนะคะมาจากการเก็บออมมาจากความฝันหรือจะมีเงินเข้ามาแหละมาจากการทำงานที่คุณทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วมันเห็นออกดอกออกผลหรือบางคนอาจจะเสี่ยงโชคแล้วถูกหวยนะคะแต่มันไม่ได้เป็นเงินจำนวนเยอะเนาะก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย